สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Stop Cyberbullying นั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะจะเป็นเกมที่รณรงค์การต่อต้านการบูลลี่นะคะ ซึ่งมาในรูปแบบของบอร์ดเกมเข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วยค่ะ เกมนี้นะคะเหมาะกับผู้เล่นที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป ใช้จำนวนผู้เล่นตั้งแต่ 4-6 คนค่ะ และใช้ระยะเวลาในการเล่น 30-40 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับบอร์ดเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับเกมนี้นะคะจะมีการ์ดทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 3 ชุดค่ะ การ์ดชุดแรกนะคะก็คือการ์ด Cyberbullying ที่จะมีพวกคำบูลลี่หรือว่าคำพูดไม่ดีต่างๆอยู่บนการ์ดค่ะ ต่อมานะคะก็คือการ์ดรับมือ Cyberbullying ค่ะ จะเป็นวิธีการจัดการคำพูดแย่ๆหรือว่าคำบูลลี่ต่างๆที่เราเจอค่ะ ต่อมานะคะก็คือการ์ดเปล่า เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันต่อไปในขั้นตอนของวิธีการเล่นค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นบอร์ดผู้เล่นเอาไว้ใช้ดูการ์ดที่เราต้องการวางในแต่ละตานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนของการ์ด Cyberbullying นะคะบนนี้จะมีคะแนนของการ์ดแต่ละใบ อารมณ์บนการ์ด และคำพูดที่สร้างความรุนแรงต่อจิตใจค่ะ เวลาเราเล่นนะคะ ก็จะใช้ตัวบอร์ดที่มีดูว่าจะต้องเลือกใช้การ์ดรับมือแบบไหนให้เหมาะกับการ์ด Cyberbullying แต่ละแบบค่ะ ถ้าเป็นการ์ดน่าโกรธ ใช้การ์ดรับมือ Cyberbullying ใบไหนก็ได้ 1 ใบ น่าเสียใจใช้การ์ดรับมือ Cyberbullying 3 ใบ โดยในนั้นจะต้องมีการ์ด Remove กับการ์ดอะไรก็ได้ 2 ใบค่ะ น่าเศร้า ใช้การ์ดรับมือ Cyberbullying 2 ใบ ต้องมีการ์ดบล็อก 1 ใบ กับการ์ดอะไรก็ได้ 1 ใบค่ะ และสุดท้ายน่าซึมเศร้า ใช้การ์ดรับมือ Cyberbullying 4 ใบ ต้องมีการ์ด Tell และ Be Strong กับการ์ดอะไรก็ได้ 2 ใบค่ะ เราจะเริ่มจากการแจกบอร์ดผู้เล่นนะคะ ให้ครบจำนวนกับผู้เล่นทั้งหมดค่ะ และในรอบแรกนะคะ เราจะแจกการ์ด Cyberbullying ที่ยังไม่มีคำพูดให้ทุกคนค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะจะต้องเขียนคำบูลลี่ที่เคยโดน ลงในนั้น 1 คำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เอาไปสับรวมกับในกองการ์ด Cyberbullying ค่ะ ต่อมานะคะเราจะเปิดการ์ดในกองการ์ด Cyberbullying ค่ะ เราจะเปิดให้เท่ากับจำนวนผู้เล่นบวกเพิ่ม 2 ใบ เช่น ถ้ามี 4 คนก็เปิดการ์ด 4 ใบ และบวกเพิ่มอีก 2 ใบ เท่ากับว่าเราจะมีการ์ดที่เปิดทั้งหมด 6 ใบค่ะ แจกการ์ดรับมือ Cyberbullying ให้ผู้เล่นคนละ 5 ใบค่ะ ให้ผู้เล่นคนที่ 1 ส่งการ์ดให้ผู้เล่นคนที่ 2 เพื่อสุ่มหยิบ 1 ใบ จากนั้นให้คนที่ 2ทำแบบเดียวกันจนถึงคนสุดท้าย โดยคนแรกจะได้หยิบการ์ดของคนสุดท้ายค่ะ เราจะมาดูกันก่อนว่าการ์ดรับมือ Cyberbullying ของเรามีอะไรบ้าง อย่างผู้เล่นคนแรกนะคะ มีการ์ดรับมือ Cyberbullying บล็อก 3 ใบ Stop 1 ใบ และ Tell 1 ใบค่ะ ใบที่หยิบได้นะคะ ก็จะเป็นน่าเศร้า ซึ่งจะตรงกับการใช้จำนวนการ์ดรับมือ Cyberbullying ก็คือบล็อก 1 ใบ และการ์ดอะไรก็ได้ 1 ใบนั่นเองค่ะ ถ้าตาไหนไม่มีการ์ดรับมือที่เหมาะจะใช้กับการ์ด Cyberbullying สามารถทิ้งการ์ดหลอกในมือได้ แล้วจั่วเพิ่มได้สูงสุด 2 ใบ ส่วนใบที่ทิ้งจะมีค่าติดลบใบละ 1 คะแนนค่ะ พอจบตานะคะ ให้แจกการ์ดเพิ่ม โดยทุกคนจะต้องมีการ์ด 5 ใบอยู่ในมือเสมอค่ะ ตาถัดไปนะคะ ให้เริ่มทำแบบเดิมซ้ำจนครบรอบค่ะ เช่นถ้าเล่น 2-4 คนก็จะเล่น 4 รอบนะคะ 5 คนก็จะเล่นกัน 5 รอบ ตาสุดท้ายนะคะ จะไม่มีการแจกการ์ดเพิ่มนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเล่นครบตาแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มนับคะแนนกันเลยค่ะ การนับคะแนนบนการ์ดนะคะ ถ้ามีการ์ดหลอกจะต้องหักคะแนนตามจำนวน มีการ์ดหลอก 1 ใบ ก็จะต้องหักคะแนนไป 1 คะแนนค่ะ แต่ถ้าใครหยิบได้การ์ดพิเศษที่เพื่อนเขียน จะได้บวกเพิ่มไปอีก 1 คะแนน เกมนี้นะคะ ถ้าใครได้คะแนนเยอะมากที่สุด ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้คนเราพูดจาไม่ดีใส่กันได้ง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ทำให้สร้างบาดแผลให้กันได้ง่ายโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แต่เราสามารถฝึกรับมือกับคำพูดแย่ๆพวกนั้นได้ ด้วยบอร์ดเกม Stop Cyberbullying ที่สามารถทำให้เรารู้ว่าจะรับมือกับคำพูดแย่ๆพวกนั้นยังไงค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปเล่นได้กันแบบฟรีๆ ที่ศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ Thai Health Learning Center ค่ะ สามารถเข้าไปได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย